ปุ๊บไปดูดูนะครับ อยู่กับผม แขกกับซาลามาในรายการ เอ็ม เอส เอ็น ที วี นะครับผม หรือ My Server นี่แหละ แต่นี่มันข่าว ข่าวนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีข่าวอะไรนะครับ เราอยู่กับเมืองอะไรไม่รู้ นะครับผม เดี๋ยวไปตากล้องคุณแขะ เอ้ย คุณซาลามากันนะครับผม นะ
เมื่อกี้โดนไฟครอบครอบไฟเคยเคยเฮ้ยนะครับ ก็มาอยู่ในแลนแลน <coughs> เลินเลินอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ กับซารามา ถ้าในตัวจริงผมก็ภูนะครับ ชื่อว่าภู แต่ถ้าในรายการ Diamond ที วี ก็ภูใช้สิบแปด ถ้าใน My Server ก็ภูก็เอ้ย ไม่ใช่ ก็ สารามือ เอ้ย สารามา นะครับ แต่ที่จริงๆ ผมก็อยากรู้ว่าดาบที่ผมตีบวงมาเนี่ย ที่ไอ้ตรงอะไรอะไรนะอ่านไม่ออกใช่
เวอร์ชัน
เวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดศูนย์ นะครับ ที่จริงก็หนึ่งจุด
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
กับ
Stone Land
ฮะ Stone Land นะครับ land stone Stone Land นะครับ ถ้าใครอยากถามว่า เฮ้ย มันทำไงวะ ก็คือ ลบทุกอย่างนะครับ ลบทุกอย่างที่มันมีดินมีขี้มีค่าอะไรนะ ลบให้หมดไปเลย แล้วให้เราเอาอุนจิชา เอ้ยไม่ใช่ เอาหินนะครับ วางแค่อันเดียวพอ แล้วมันก็จะเป็นโรคแห่งความหิน เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นหิน เอ้ย คุณอาพินพี เฮ้ย คุณแคท คุณขอดาบหน่อยครับ ดาบที่ผมตีบ่วงให้คุณอะนะ เอามาให้หน่อย
ว่างอ่ะ
เอามาไม่งั้นจะตาย
เซิร์ฟอย่าเพิ่งหลุดเซิร์ฟอย่าเพิ่งหลุด
ในเบื้องหลังเมื่อกี้นี้ ที่โดนลาวาครอบโดนเขาฆ่าล่ะ เป็นไงสนุกมะ อยากโดนอีกเปล่า
หมามันรักกูมากกว่า
ฮะ
กูให้เนื้อมันบ้างปะ
ไม่ให้เลย มาพี่เอาดาบมากับชุดหนังหนังหนังกับสีเหลือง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  นี่ครับ ตอนแรกที่เรามา ก็คืออะไรนะไม่รู้ว่า เอ็ม เอส วี ที วี อะไรของมันไม่รู้ว่าทีวีช่องสามทีวีเพื่อคุณเพื่อคุณแม่งหลายคนนะเว้ย เพื่อคุณมันพอ
ไม่น่า
ดิ อ๋อ ไอ้นี่ก็คืออะไรอะ
นี่มีหมาตัว
งาน
เขาไม่เลี้ยงหมาดีกว่าวะ
งานเลี้ยงไก่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่งานเลี้ยงนี่หว่า อุ้ยเดี๋ยวอู้ นี่ครับการ การ การ การหักหลังของหมานะครับ หักหลังหมาและหมาก็เสียชีวิต
หลังหมาอะไรเขาเรียกว่าทรมาน
ทรมานหมาและหมาได้เสียชีวิตไป นะครับ เดี๋ยวผมไปตู้ข่าวก่อน ไปตรงข่าวก่อน เดี๋ยวผมจะมา
ข่าวอะไรวะ
ผมจะเป็นสรยุทธ์นะครับ สารยุทธ์เอ้ยสรยุทธ์ นะครับ เดี๋ยวมาสรยุทธ์
รอ
เฮ้ยอย่าเสียเดี๋ยวตบเลย อะไร แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับนี่ก็คือเรื่องเล่าเช้านี้ จะเช้าไหนก็ไม่รู้จะเที่ยงบ่ายเย็น ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือโลกเราคือโลก Minecraft นะครับ
อ้าวคุณถ้าเกิดคุณต้องกดเอฟ
สวัสดีครับผมก็คือสารยัตนะครับยัต
ห้า กับคุณ คุณต้องกดเอฟ ห้า กับ เอฟ หนึ่ง ครับกด เอฟ ห้า ก่อนแล้วกด เอฟ หนึ่ง แล้วคุณจะเห็นหน้าเรา
ใช่แล้วครับ
รอบสองอ่ะ
<laughs>
โอเค
อุ้ยสตีฟ
ผม ผมไม่ได้เป็นสรยุทธ์ผมไม่ได้เป็นสตีฟแต่ผมเป็น
มาดู
สรตีฟนะครับ
<coughs> วันตีและ
โอ้วันนี้ก็ผมสรตีฟสุรจินดานะครับ เฮ้ยมานี่มา
<laughs> เฮ้ยขอถ่ายคลิปข่าวก่อนสวัสดีครับนี่ก็คือรายการสรยุทธ์เสือกคนในชีวิต Minecraft นะครับ เราก็จะมาคุยเรื่อง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันอยู่รายการก่อน
คุณแคทนะครับคุณแคทครับ คุณจะ ทรยศหมาทำไมครับ
แล้วของผม
<laughs>
รายการ เอ็ม เอส เอ็น ที วี นะครับ
ใช่แล้วครับจบแล้วนะครับข่าวนี้
เบาๆเบาๆ
โอเคครับใช่แล้วครับข่าวนี้จบแล้ว
ผมไม่นิยมดูคลิปเสียงดังนะครับ
มาดู
แต่คนชอบดูคลิปย่อย่อตัวเหมือนอาเบะนะครับผมมา
ย่อตูดอย่างเดียวตึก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 
ให้คุณออกมาเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูผี
เฮ้ยกูจะ โอ้แม่งเป็นบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูผีที่ไม่ใช่แก๊สนะครับผม
คงไม่ใช่หมดทุก
และไม่ใช่มอสด้วย ตามมา
แป๊บนึงจะตามไปไหนอ่ะไปหาสรยุทธ์เหรอ เย่จะให้บอกสสรยุทธ์ให้เรื่องหน้า
ตามมาตามมา
เออแป๊บนึงเฮ้ย โอ้ยนี่ก็พาให้ตูไปไหนก็ไม่รู้
ครับคุณเป็นตากล้องคุณตามผมมาเลย
อะไรอีตูดหมา
สังเกตแกะตัวนั้นนะครับ
รู้นะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยพลังล่องหนอะแล้วมันก็ล่องหนเป็นแกะบิน แกะหายมั้ง
เอาเลยครับเดี๋ยวคุณดูแกะเองนะครับผม
อะไรก็ไม่รู้ ใช่ครับซูมไปเลยครับซูมเนี่ยไม่ใช่การซูมแล้ว เฮ้ยมันแกะหายไปได้ไง
แกะหันหน้ามาหน่อย
มาดู
Slender Slender Sheep นะครับผม
เฮ้ยแกผีสิง
โอ้ยตูม
<laughs>
เดี๋ยวคุณดูไอ้สีนี้แล้วกัน
ไหนวะสิงไหนวะ
สีดำนะครับผม สีแห่งความมืดมิด
ผมก็ทำเป็นนะโอ้เดี๋ยวกินน้ำยา
แต่คุณสังเกตเห็นตัวนี้นะครับ เอ้ยอยากคุณกินอยากกินน้ำยาเดี๋ยวผมมองคุณไม่เห็น
นี่ไงหายไปแล้วโอ้ยโดนตบ
ฆ่าคุณได้เนี่ย
สารยุทธอู้อู้มาแล้ว
เราลองเอ้ยกินนมกินนมดิมา
ยิบชี่ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ย <coughs> เรากินน้ำยานี้แล้วแล้วเราทำยังไงมันถึงจะหายล่ะ ก็กินนมนะครับกินนมวัวกิน กินนมแม่ก็ได้มั้ง ไม่รู้นะ
อ๋อผมรู้แล้วคุณอยู่นี่นี่เอง
เออเฮือเฮือ กินนมก่อน อาซีฟ เชฟปะ เราก็มาเชฟแล้วเชฟ เคลียร์ทีบจะทีบใคร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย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  พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเล่นนะ นะครับ ก็ในคลิปนี้เออเดือเดือเดือเออไม่ใช่นะ นี่ก็คือบ้านผมนะครับที่จริงผมก็สร้างบ้านรวมแหละนั่งนั่งอยู่พอกินพอใช้ป้าพี่ไม่คุณอาพิมพีเอ้ยคุณแคทไปงานเลี้ยงกัน ปะ
หนึ่งครับ
ไปไหนอะ
คลิปนี้ผมลง YouTube คุณละกัน
เย่เพราะผมเป็นคนพูด เออเออใช่แล้วเป็นคนเลย ไป คุณยินดีต้อนรับนะครับคุณโกเลมยามาเซียก นะครับนามสกุลยามาเซียก นะครับใช่แล้ว
สบันงา
สบันงา
สบันงามาปลูกไว้ที่นี่กันนะ
จึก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 เออจึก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 ตื่นตื่นเออไม่ใช่เพลงยังไม่มา ตื่นตื่นตื่นเพลงจะเบาหน่อยนะครับ
ผืนดินนี้เป็นเจ้าของดอกสบันงา
เฮ้ยเร็วๆดี
เขาคงไม่อยากให้ฉันนำสบันงา
ตื่นตื่นตื่น จึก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 ตื่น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 โอ้แม่งไอ้นี่ก็มา มากชิบหายเลย โอ้ เว้อ เย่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 ตูดบิดไม่ไม่ใช่ โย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 แบ็คคัมหัวหน้าหัวเดอะโจแบ็คคัมแบ็คคัมกากาโดดอู้แม่งหัวดำเลยเลยเลย เย่โยแบ็คคัมอู้หน้าอู้แม่งเป็นอย่างนี้เหรอ โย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 ที่ผมไม่อยากออกก็คือเนื่องจาก นั่นนะครับมอนเตอร์มอนเคอร์ วิลาเคอร์เอ้ย เฮ้ยลืมไปบ้านเราอยู่บ้านริมสุดเลยเดี๋ยวมันเจอ creeper คุณอาร์พีพีครับผมไม่เล่นแล้วนะครับไม่ไม่เล่นงานเลี้ยงแล้วนะ พอตอนมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวไอ้ monster มันก็มาดิ จริงไหมล่ะ monster ก็มามอนอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ส้วมนะคะเป็นที่อาบน้ำ <coughs> มาขออาบน้ำหน่อย ไปงานเลี้ยงมากแล้ว งั้นก็ ให้คุณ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  มาดูเวลากันนะครับติ๊กตอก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 ติ๊ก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 ตู้ เวลาก็พังในที่สุดแล้วนะครับแต่ดูไปดูมามันก็ยังอยู่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เห็นหรอ เนี่ยนะครับก็ไม่รู้นะครับในกล่องผมไปขโมยจากใครโอ้แม่งใครทีพีมาปุ๊บ โอ้ผีสิงออกมา นี่นะครับคือศพเอ้ยอะไรวะ My Server My กินขี้ เมือง My Server My Server นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ ไม่ อ่านไม่ออกแล้วอ่ะ
ลองอ่านดีๆ
My My Single Land เหรอ Land City Under Hotel แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกหมดแล้วที่เหลือ
Stone Land
Stone Land Star Land อะไรไม่รู้อ่ะนะ บันทึกวันที่สี่หนึ่งสี่สี่สิบสิบสี่
มาแจ้งมาแจ้ง
สี่หนึ่งสี่โอ้รู้แล้ว ออกหวยนี่หว่าลืมไปเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยมาที่นิวก่อน เอ้ยมาที่ไอ้เนี่ยก่อน ข่าวก่อนเราจะมาแจ้งข่าวจริงๆ อันนี้จริงๆจังๆเราขอใส่หัวก่อนนะ
อันนี้จงจง เฮ้ยเดี๋ยวขอมาด้วย มอนเตอร์ไม่มีแค่มอนอะ พวกมอนอะ
เฮ้ยเราเป็นแอดมินเราต้องใส่หัว creeper
อ๋อเขาไม่ได้เป็นแอดมิน
คุณเป็นเลือดลอยดิง
เขาเป็น โอ พี
โอเค
โอ พี เป็น skeleton เตรียมไป เนี่ยแม่งหน้าสองแม่งก็มาเลย มาเรา skeleton ขี้
คุณใส่ยัง
กิน กินเบคอนมั้งโอ้ เฮ้ยมันใส่ไม่ได้ล่ะ
มันจะมีหัว skeleton อันนึงใส่ไม่ได้อ่ะ
เออ อ๋อ น่าจะอันนั้นนะ
อัน อัน อันไหนที่ชื่อยาวๆอ่ะ
ไม่ใช่ดิฉัน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่
คงจะขึ้นเองนะคะ
โอ้ยอย่าชิบเป่งเลย คงไม่ใช่ อันนี้ล้อเลยล้อเลย เย่ผมใส่ได้แล้ว
มา มา มาประจำข่าว
ไม่ไม่มาจำ
มามา
แป๊ะหนึ่งแป๊ะหนึ่งแป๊บหนึ่ง งั้นเขาเอาสมุดปิดนะ เก็บนะ
เก็บไปดิ
เอาสมุดทิ้งนะ
เอ้ย เอามา เอามา
ไปเอาไป
ทิ้งไปเถอะ
ดูท่านไม่ค่อยสบาย
มาตามผมมา
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ผมขอเป็น survival แล้วก็ ปรับให้ไม่มี too many นะ
ต้องรอ
ผมไม่อยากเป็นคนที่ชอบใช้ too many นะครับ ตั้งแต่เกิด โอ้ เจ็บ ตั้งแต่เกิดผมก็เล่นแต่ survival นะครับ ตอนแรกมันก็ไม่มีโน้ตบุ๊กให้ผมเล่น Minecraft Minecraft นะครับ ไม่รู้อะ
ต้องกดห้ากับหนึ่งด้วยนะ ห้ากับ
แฮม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 ฮัมฮัมโอเคนะครับ โอเคไอเสร็จละ
และยังคงอาวรณ์หา
ว้าอะไร
ดิฉันอยากทราบข่าวคราวของคุณหญิงค่ะ
คุณอาเกะกะหน้าผม
หาเรื่องเหรอเดี๋ยวตบเลย
นี่ตบแล้วนะครับ
โอ้ ทำไมหาเรื่องเหรอเดี๋ยวตบเลย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวตบ
คุณออกมาประจำไหมดิบังหน้า
กวนตีนดีว่าเออ ไปเดี๋ยวเข้านะ เข้าห้องนะ
ท่านคือสามีของดิฉัน
ดิฉัน
ต้องห่วงใยท่านเสมอไปค่ะ
ดิฉันกำลังเข้าแล้ว เข้าไม่ได้เลยสักตีนเดียว มันจะปิดทำประกอบอะไรเนี่ย โอ้ จะเข้า
พระคุณแก่ดิฉัน
ล็อกมาเลย
โน้ตบุ๊กบ้าอะไรของมันวะ เอ้ย เข้ามาได้แล้ว เย็นเย็นปิดต่อ
ว่าในชีวิต
อะไรนะครับ โอ้ อะไร อย่ามาเปิดดิ
คนไหนเท่ากับ
นี่นะครับ ก็คุณสเกลลิงตันกับอ้าย creeper เออโดนแทง
เออโดนแอดมินต่างหาก
แอดมินก็ creeper นะครับ คีปี้มั้ง
ขยับมาหน่อยดิ
เทเลทับบี้มั้ง
ขยับให้อย่าบังอย่าเอาหัวเห็ดบังอ่ะ
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไม่เป็นท่าแล้วผมเมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินโอเค
กินสุราเยอะ
กด เอฟ ห้า สองรอบแล้วก็กด เอฟ หนึ่งโอเค
ปับปับ
เดี๋ยวก่อนผมหมุนตัวไม่ได้อะ ทำไมผมทำไม่ได้วะ โอเคเอ๊ะ
คงจะพออยู่ได้กันสองคนแบบสบายๆนะคะ
มา วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวอะไรกันครับผม
เรื่องการโชว์ตูดครับ
เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวว่าอะไรครับผม
โชว์ตูดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคุยกับคุณอย่างนี้ดีกว่านะครับหันหน้ามา
อะไรครับมันจะตบเลย
ผมผมจะผมจะขอประกาศนะครับเป็นทางการเลยนะครับว่าไม ไอวีอาร์ส้มอะไรเนี่ยแหละ
จุ๊บ วีอาส้ม
ไอไอเซิร์ฟอะไรเนี่ยแหละอะไรทีวีเนี่ยแหละ
วีอาโซอะทีวีมั้ง
วีอาร์ส้มวีอาร์ส้มอะไรเนี่ยแหละของมันอะ
กระโจบี
ที่เจ้าของเซิร์ฟชื่อฟางนะครับหรือที่เขาเล่นเวอร์ชันสอง
หนึ่งจุดหกจุดสอง
หนึ่งจุดหกจุดสองชื่อรหัสเซิร์ฟว่า สองเจ็ดจุดสองห้าสี่จุดหกสามจุดห้าหก นะครับเขาได้มาแบนเราเนื่องจากเขาไม่ยอมคืน โอ พี ผมนะครับผม ดังนั้นเราก็เลยต้องมาเล่นอย่างนี้กันนะครับมา ทำเป็นโดยการยกมือไหว้เราหัวพงกสามเราเล่นพงก
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
ลงพงกลง ในหัวเขาอะ
นี่นะครับ
โอ้
นี่คือการที่ของ
มาล็อกใหม่ล็อกใหม่
ไม่ใช่หมาหรอกนะครับที่คุณเอ็มเห็นอะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว เข้า
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ปิดประตู
เอ้ยอย่าเพิ่งปิดดิวะ มาเอฟ
อะไรให้ผมไปงานเลี้ยงก่อน
หนึ่ง
วันนี้ผมขอจบรายการแต่เพียงแค่นี้นะครับ
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ครับครับ